บ่สะสมให้สะสางเพื่อสร้างสุข กายสร้างศีล ใจสร้างธรรมเพื่อนำสุข อย่าทุกข์เพราะคนด่า อย่าสุขเพราะคนชม อย่าทุกข์เพราะคนนินทา อย่าสุขเพราะคนสรรเสริญ อย่าทุกข์เพราะคนไป อย่าสุขเพราะคนมา ยึดสุขทุกข์จากคนอื่น สิสุขทุกข์ขึ้นขึ้นลงลง ให้ทุกข์เพราะตนชั่ว ให้สุขเพราะตนดี ยึดศีล ยึดธรรม เป็นหลักใจ หมั่นทาน ศีล ภาวนา มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ธัมม์คําสอนพระญาคูวัตรป่า สาธุ สาธุ สาธุ